สวัสดีครับผมมาพบกับบ่าวแบงค์คือเก่านะครับมื้อนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวกับ บักลิ้นฟ้านะครับเพกาไปหามาได้เครื่องหน่วยนะครับบางหันแล้วก็เป็นดอกลิ้นฟ้านะครับดอกเพกานะครับภาษาภาคกลางออกเอิ้นเพกานะครับอีสานบ้านเฮากับบักลิ้นฟ้านะครับผมมา เอาสิมากินว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับผม โอ้ เต็มถ้วยอายะเลยพี่น้อง มา สิอร่อยหรือเปล่านะครับเขาจะเปิดตอมรับรสนะครับ กับบักพริก บักพริกสีฟ้าหน่วยใหญ่ๆนะครับเอาจากสี่หน่วย นี่ เห็นป่ะพี่น้อง เปิดตอมรับรสกับกะปิก่อนนะครับ signature ของเฮา มาเฮาก็ต้วยกะปิมันลงไป นี่ครับผมแล้วก็ยำเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวหอมครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ แต่ผมมีน้ำปลา น้ำปลาเบิด มา นี่ของแท้เฮาลิ้นฟ้า มัน อยากสิแก่อยู่จักหน่อยนะครับ บ่กรอบปานใดแต่กินหน่วยอ่อนมันสิแซ่บกว่านี้นะครับ อันนี้หาบ่ได้ก็เลยเอามากินแค่ครึ่งหน่วย มา เอามากินกัน ชิ้นหนึ่ง สุดยอดมาก เหมาะกับคน มักกินขมนะครับ ขมติดขมหน่อยๆอำลำอำลำนะครับ เข้ากันดี จ้ะ ผู้ใดบ่เคยกินก็มาลองกินเบิ่งเด้อครับ ยายไผมาตัวเฮาได้ ก็ค่อนข้างที่เข้ากันอยู่นะครับกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ว้า รถแล่นหลายเถอะมัน หัวไชเท้าครับ ดอกมัน ดอกตุ้มๆ โอ้ย เส้นเบิดล่ะ <laughs> เส้นเบิดไวแท้ครับพี่น้อง เหลือแต่เนื้อ เนื้อหลาย มันอยากสิแข็ง แข็งแฮงเลยครับ กินค่อนข้างยากอยู่ เราสิเอาแต่ดอกๆ มัน มีความขม แล้วก็มันสิออกกุยๆ แหน่จักหน่อยนะครับ คล้ายๆ กับมันอยู่มาโดนนะครับ ตากอากาศมาโดนประมาณนี้นะครับ บ่ค่อยเข้าปานใดนะครับ อ่ะ นี่ ดอกกำลังสิบานตุ้มๆ แหน่จักหน่อยนะครับ เห็นปะ บ่เวิร์ก บ่เวิร์กปานใด ดอกบ่ไหว สู้หน่วยบ่ได้ครับ ขมแน่แต่มันก็มีเท็กเจอร์ บ่มีกลิ่น บ่มีกลิ่นขิว มันอาจสิติดดังอยู่จักหน่อยนะครับ แต่ว่าเข้ากัน กินกับอาหารทั่วไปได้ กินกับป่นกับลาบอีหยังจั่งซี้นะ ก้อยเนื้อ ลาบเนื้อ ลาบปลาจั่งซี้ มา โอ้ เครื่องกับตอนเนื้อตอนนี้เด้อ มีฮอดลูกชิ้นปลา มา เอาใส่ซอสเลยครับ เส้นมันเบิดล่ะ เดี๋ยวเนื้อ มา มา บ่สะใจครับ ใส่บักพริกลงไป เดี๋ยวเอาก้านมันออกเลย มา ตัวไอ้กะปิลงไป คำใหญ่ๆ ยัดมันลงไป โอ้ เผ็ด เผ็ดๆ มาถืกฮ้อนๆ นี่ โอ้โห สุดยอดเลย เหงื่อแตกครับพี่น้อง ลิ้นฟ้าเพกา มา ใส่ก่อน เส้นเบิดละ เสียดายเส้น เส้นหน่อยกว่าเนื้อครับ เนื้อสิค่อนข้างหลาย เราให้มาหลายเลยแหละ มา กรอบ หวานเป็นลม ขมเป็นยาเขาว่า เผ็ด สรุปแล้ว กินได้ครับ ก๋วยเตี๋ยวกับเพกา กับลิ้นฟ้า เข้ากันดี แซ่บครับ แต่สำหรับดอกมัน มันค่อนข้างสิแข็งนะครับ แล้วมีความขิว ขิวอับๆ นะครับ คือขนมอับนี่แหละ บ่แซ่บปานใดนะครับ ถามว่ากินได้บ่ มันก็กินได้ครับ อ่ะ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้การเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยวมาพ้อกัน ผู้ใดอยากให้กินอีหยังกับอีหยังนะครับ สามารถรีเควสต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมสิมาทดลองกินให้เบิ่ง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย